อบอุ่น หวาน แล้วก็ตรวจเป็นขั้นเป็นตอนแล้วอธิบายหมดเลยอธิบายตั้งแต่ขั้นตอนแรกที่ป้าศรีเป็นเริ่มเป็นต้อกระจกนิดนึง
หลังจากตรวจวัดสายตากับคุณหมอส้มเสร็จแล้วนะคะรู้สึกประทับใจอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ให้ป้าศรีตอบก่อนนะ
ได้ค่ะ
ป้าศรีตอบป้าศรีต้องเท้าความมาก่อน เพราะว่าป้าศรีไม่ได้มาครั้งนี้เป็นครั้งแรก มาหลายครั้งแล้วแล้วก็ มาเจอตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยโอ้ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่า อบอุ่น หวาน แล้วก็ตรวจเป็นขั้นเป็นตอนแล้วอธิบายหมดเลยอธิบายตั้งแต่ขั้นตอนแรกที่ป้าศรีเป็นเริ่มเป็นต้อกระจกนิดนึงหลังจากนั้นก็มากันมาเรื่อยๆนะเปลี่ยนแว่นบ้างซ่อมแว่นบ้าง ลูกชายก็ช่วยด้วย ก็ดูแลป้าศรีตลอด แล้วก็คนนี้ก็มาเป็น ครั้งที่เท่าไหร่ไม่นับแล้วแต่ว่าก็ได้รับความกรุณาที่อธิบายว่าตาเริ่มจะเป็น ต้อกระจกแล้ว เขาบอกไว้แล้วว่าเมื่อถึงวันที่ควรจะพบจักษุแพทย์ ป้าศรีจะรู้เพราะเขาจะเป็นคนบอกเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสำคัญและขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณ
ก็เพิ่งมาครั้งแรกค่ะก็ได้รับคำ แนะนำจากป้าศรีนั่นแหละก็ชวนกันมาวันนี้นะคะก็ตั้งใจว่าจะมาตัดแว่นใหม่ ทีนี้พอคุณหมอตรวจโดยละเอียดละเอียดมาก <laughs> เป็นขั้นเป็นตอนบอกอธิบายชัดเจน สรุปสุดท้ายคุณหมอก็ไม่แนะนำให้ตัดแว่นก่อนเพราะว่าถึงตัดไปมันก็จะได้ใส่ขึ้นมาแค่นิดหน่อยไม่ต่างจากแว่นที่ใช้อยู่ถ้าหมอบอกให้ลอกต้อก็ลอกแต่ถ้าไม่ลอกก็ค่อยมาเจอกันใหม่ถ้าอยากจะตัด แล้วตรงนี้ก็ ประทับใจกว่าเหมือนถ้าเราไปร้านอื่นเขาก็ตั้งใจที่จะให้เราตัดใช่ไหมก็ได้ขายแว่นขายอะไรไปแต่นี่หมอก็ <laughs> ไม่แนะนำบอกไม่ถ้าจะตัดก็ตัดแต่ว่าไม่แนะนำนะคะก็คืออยากมาอีก <laughs> สุดท้ายว่าต้องมาอีกค่ะ
ที่ไหน ดูแลใส่ใจ โลกดูสดใส Siwilai Vision